สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวราศีกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ สามไม้เท้านะคะ สี่ ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนไทยที่ทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าอยู่คนละจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่คุณ เจอมาเนี่ย น่าจะเป็นรัก รักแบบ long distance นะคะ อยู่ไกลกัน บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนเขาเรียกว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ หรือคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ บางคนอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่ว่าจะอยากเจอทุกวันแล้วจะได้เจอ อืม ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่ ที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ได้จะว่างเสมอไปนะคะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เติมไม่เต็มนะคะ เอ่อ สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราให้เขาไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือชาวราศีกันย์ลัคนา ลัคนากันบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งเจอใครสักคนหนึ่งที่โอเคก็น่าสนใจ แต่ยังไม่ได้อยากจะรับ ความสัมพันธ์หรือว่าจะเปิดใจขนาดนั้น เหมือนกับเรามีประสบการณ์มาแล้ว เราเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะ เอ่อ เราก็เลยยังไม่กล้าที่จะรับไมตรีจากใคร อืม ถามว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้ไหม เป็นได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าจะมาแบบ เอาสถานะเลยชัดเจนเลยแบบคุยกันแค่เดือนเดียว หรือว่าคุยกันแค่หนึ่งอาทิตย์แล้วจะมาแบบขอเป็นแฟนเลยอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าชาวกันยัง ยังไม่ได้รับขนาดนั้นนะคะ และอีกกรณีหนึ่งชาวราศีกันย์อาจจะมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณชอบเขา เขาไม่ได้ชอบคุณ หรือคนที่คุณไม่ชอบเขา เขามาชอบคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มีคนในใจ รอใครสักคนหนึ่งกลับมาก็ได้นะคะ ชาวกันนะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ฮาโลแฟนต์ค่ะ ชาวราศีกันบางคนน่าจะรอใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจ นะคะ ใครเข้ามาก็ไม่เปิดใจให้เลยเพราะคุณมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ แปดถ้วยค่ะ และเป็นไพ่เดวิลนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันบรรยากาศความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะว่ามีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วนะ มีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้ว มีคนมาตามตื้อตามจีบนะ มีคนมาสนใจ แต่ตัวคุณกลับไม่สนใจใครเลย เพราะว่าคุณมีคนอยู่ในใจอยู่แล้ว คุณรอใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่สัญญาว่าจะกลับมา อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามี มี คำมั่นสัญญา อืม นะคะ หรือมี บางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจ แล้วก็รอการปลดปล่อยก็ได้ หรือชาวกันบางคนนะคะ ป่วย อืม ป่วยนะคะ แล้วก็ พักรักษาตัวนะ เลยไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อืม อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ หรือชาวกันบางคนอาจจะคิดนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เติมไม่เต็มนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ขาดขาดเกินเกินน่ะนะคะ คุณอาจจะคิดก็ได้ว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าว่าที่ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา มันถึงเวลาที่เราจะต้องเดินออกมาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ อืม อันนี้ก็คือบรรยากาศความรักนะคะ หรือสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันกับคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณรออยู่นั่นแหละ ไม่เชื่อว่าชาวกันทุกคนหรือชาวกันบางคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ มีคนในใจอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูความคิดความรู้สึกของชาวกันก่อนละกันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนในใจนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover นะคะ อืม คุณรักเขาแหละนะ มีทั้งความรักความผูกพันนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่ Justice นะคะ และเป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณอาจจะรอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ชาวมังกร ชาวกรกฎนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าชาวกันนะคะ รอ รอคนคนนั้นจริงๆ รอโอกาส รอได้โอกาส รอให้โอกาส อืม นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บ คนที่เคยทำให้คุณมีความสุข เคยทำให้คุณมีความทุกข์ เคยทำให้คุณรอคอย และยังรอคอยอยู่ทุกวันนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาปลดล็อกนะคะ ปลด ปลดล็อกสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ สิ่งที่รอคอยหรือว่าปมประเด็นต่างๆในหัวใจนะคะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่า ไม่ว่าจะมาปลดล็อกเพื่อที่จะไปต่อ หรือปลดล็อกเพื่อที่จะสิ้นสุดความรู้สึกนี้สักทีกับคนคนนี้อะค่ะ แต่หมายรู้สึกว่าคุณมีคนที่รอคอย แล้วคุณก็ยังรอเขาอยู่ แล้วคุณยังรู้สึกว่ายังมีความหวังกับคนคนนี้ ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีกันลัคนากันนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เดทนะคะ เป็นแฟนเก่าหรือเปล่า เป็นคนคุยเก่าหรือเปล่านะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ Strength นะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณอาจจะนึกถึงชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ คุยกับใครก็ได้นะคะ คนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับชาวราศีกันลัคนากัน ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาก็คิดถึงคุณนะ เออ เขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาค่ะ เขาอยากปลุกความสัมพันธ์ที่มันจบลง หรือว่าปัญหาที่มันยังค้างคาอยู่นะคะ ให้มันได้ถูกแก้ไข อยากที่จะประคับประคอง อยากที่จะดูแล อยากที่จะเอาใจใส่นะคะ แต่เขาก็ไม่ชอบดราม่านะ ถ้าหากว่าเขากลับมาจริงๆเนี่ย ชาวกันอย่าดราม่าใส่เขานะ คุณต้องเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน ต้องเป็นคนที่เข้าใจ เข้าอกเข้าใจ เป็นพลังบวกให้กับเขา ซึ่งเขาคาดหวังนะคะว่าคุณจะเป็นแบบนั้น อืม เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ค่ะของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ Temperance ค่ะ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่แปด แปดดาบนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ มีชาวราศีธนูลัคนาธนูราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นเขาเรียกว่าข้าราชการรับราชการ เป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าเอาขับอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ มันจะมีการวนกลับมา จะมีการกลับมานะคะ เพื่อที่จะ เพียรพยายามนะคะ ให้คุณทั้งคู่เนี่ยออกจากความสัมพันธ์ที่ toxic ออกจากความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง มันจะดีขึ้นค่ะ อืม มันจะดีขึ้น แล้วมันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะต้องยอม ยอมปรับตัวนะคะ ยอมปรับยอมเปลี่ยนทั้งคู่ความสัมพันธ์มันถึงจะดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ใช่ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยน ถ้าคุณเปลี่ยนคนเดียวโดยที่เขาไม่เปลี่ยนน่ะ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะ หรือเขาเปลี่ยนคุณไม่เปลี่ยนมันก็ไม่คืบเหมือนกัน มันความสัมพันธ์มันยังไม่แน่นอนยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไพ่สิบถ้วยเห็นไหม เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ไพ่แนะนำเหมือนที่ไม้พูดเมื่อกี้เลยว่าคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่มันจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณและเขาร่วมมือกัน ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งทำคนหนึ่งไม่ทำ มันเหนื่อย มันหนักอยู่ฝ่ายเดียว แล้วมันจะกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้มันมันกลายเป็นความดันทุรังอะค่ะ มันไม่ได้มีความสุขหรอก คนที่แบกไว้นั่นแหละที่ทุกข์นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นสิบถ้วยได้ จะเป็นความสุขความสมหวังได้ ต้องค่อยๆประคับประคอง ต้องค่อยๆเปลี่ยน ต้องค่อยๆปรับกันไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ขอให้คุณรักตัวเองก่อน ก่อนที่จะเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ